สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนอะมากันที่ part ที่ 2 นะคะสำหรับวันกรรชัยทอล์คนั่นเองที่น้อง Gulf Kanawut ได้ออกมาเป็นแขกรับเชิญให้กับพี่หนุ่มในวันนี้นะจ๊ะเอ้ยใน part นี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะจ๊ะหลังจากที่ part แรกเนี่ยโอ้โหกระแสตอบรับจากแฟนๆทุกคนได้โอ้โหอย่างดีมากๆเลยทั้งแฟนๆน้องกลัฟเองแฟนๆช่อง 3 แฟนๆพี่หนุ่มเองนะคะ ทุกคนให้ความคิดเห็นความชื่นชมไปในทางเดียวกันเลย เราคนเป็นแม่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวน้องกลัฟจริงๆนะจ๊ะอ่ะวันนี้เรามาต่อกันเลยที่ part 2ไม่รอช้าไปดูกันเลยดีกว่าไปเลยจ้า
เห็นบอกรักอาซามากเลย
รักมากครับรักมากที่สุด ในเรียกได้ว่าแทบจะในชีวิตแล้วครับตอนนี้
ได้มาจากไหน
อื ม
ซื้อมาจากเป็นเหมือนกับรุ่นพี่รู้จักครับผมเราก็ไปติดต่อรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาก็พาเราไปดูแมว
ทำไมถึงต้องชื่ออาซา
ชอบครับเราชอบ กีฬาฟุตบอลแล้วเราเชียร์ทีมเชลซีครับ
อ๋อ
แล้วก่อนหน้านี้ช่วงที่แบบ
เอเดนอาซา
ใช่เอเดนอาซาครับผม
อ๋อคือบอกตรงนะขอโทษนะคือพี่ก็รู้แหละว่าชอบเชลซีแต่พี่ไม่ได้ไปคิดถึงอาซานี้
ใช่
พี่ไปคิดถึงอาซาที่อาสามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่
อาซาเอ้ยอาสาม อะไรพี่เอ้ยจริงๆ
<laughs>
ได้เหรอ
แล้วพี่คิดยังไงพี่ก็อ๋อคงชอบแบบชื่อจีนๆมั้งอาซา
ครับ
อื
ใครจะไปคิดเนี่ย
ม
ใช่ครับ
ใครจะไปคิดว่าแบบ ไปตั้งชื่อตามนักฟุตบอล
ใช่เขาเป็นนักฟุตบอลที่ผมชอบชอบมากๆตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาเชลซีแล้วครับ
อ่า
และ
อ่
อ่า
ทีนี้พอเขาย้ายมาเชลซีอีกย้ายมาทีมที่ผมเชียร์อีกก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละคือแบบ
า
ในใจเราเลย
ใช่เลย
อืมเข้าใจแล้วเพราะว่าวันก่อนเจอป้องนวัดป้องนวัดเขาชอบแมนยู เขาก็มีหมาตัวหนึ่งเขาตั้งชื่อว่าโรนัลโด
ใช่ครับ ครับ
อ๋อนี่ตั้งชื่อแมวว่าอาซาก็คือเอเดนอาซาเป็นนักฟุตบอลของเชลซี
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ตอนนี้ไปอยู่กับมาดริด
ใช่ครับก็หายเงียบไปแล้วครับ
อืม เงียบไปแล้วนะเป็นคนที่ชอบเตะฟุตบอลมากไง
<laughs> เตะชอบเตะมากครับผมตั้ง
เตะใครไม่อย่าเตะพี่นะ
เอาเตะเตะบอลนะเตะบอลเตะบอล
เตะบอลนะบอลไม่ชอบเตะมากพี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เตะ
ชอบเตะบอล
สิ
บอลครับ
เตะยังไงอะเรามีเวลาวันไหนไปเตะ
คือถ้าเป็นช่วงนี้จะไม่ได้เตะครับ ไม่ได้เตะมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วมั้งครับผม
จากเมื่อก่อนที่ต้องเตะแบบบ่อยมากเลยแบบทุ่มเทกับมันมาก
ใช่ครับ ถ้าเป็นช่วงมหาลัยอะครับจะเตะประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงมัธยมครับเตะทุกวัน
อืม
ครับเตะกับเพื่อนๆทุกวันเลย
แล้วไม่เหงาเหรอวันนี้ทุกวันนี้แบบเราไม่ได้ไปเตะ
เหงาครับ อยากเตะมากครับผมคือในใจ
แต่มันไม่มีเวลาใช่ไหม
ใช่ครับแล้วด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆช่วงนี้ด้วยครับผมมันก็ค่อนข้างเสี่ยง เพราะว่าเตะบอลใส่แมสก็คงหายใจไม่ออก
อืม ทีนี้เนี่ยพูดถึงฟุตบอลนิดหนึ่งคือณวันนี้ยังเชียร์เชลซีอยู่
เชียร์เชลซีอยู่ครับ
จริงจังขนาดไหน
ก็จริงจัง
ถึงแบบเวลาแพ้แล้วนอนไม่หลับไหม
ก็มีถ้าเป็นนัดสำคัญครับ
<laughs>
ถ้าเป็นนัดสำคัญ
จริงเขาน่าจะ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าแพ้
ก็มีนอนไม่หลับ
เขาจัดไฟยังไงวะเนี่ยฉันงง
แบบแพ้ลิเวอร์พูลอย่างนี้หรือแพ้
ถ้าแพ้ลิเวอร์พูลไม่เท่าไหร่ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลิเวอร์พูลตอนถ้าแพ้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ผมไม่เครียดครับ
กราฟก็คือเห็นอยู่ครึ่งหน้า
แล้วถ้าเกิดแพ้แมนยูอ่ะ
แพ้แมนยูก็อาจจะมีนิดนึง
อันนี้พี่กลับก่อนแล้วกัน
<laughs> อาจจะมีนิดนึงครับเพราะด้วยความที่แบบลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ตอนนี้คือแบบโอ้เขา โหดมาก
ก็ต้องยอมเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ยอมยอมครับยอม
อย่าไปยอมดิ กลัฟก็ไปยอมได้ยังไง
นี่ก็ปั่นตลอด
ของผมต้องเป็นนี่ครับอาร์เซนอลกับสเปอร์ครับผมสองทีม
อ่าอาร์เซนอลสเปอร์ก็คือเป็นร่วมเมือง
ใช่ครับ
อริร่วมเมือง
ใช่ครับ
คือแพ้อาร์เซนอลนี่แบบนอนไม่ได้นอนไม่หลับ
โอ้ก็เซ็งครับแล้วประเด็นก็คือคนที่แบบเป็นแฟนอาร์เซนอลน่ะมันก็ เรียกก็อาจจะไม่เยอะเท่าแบบแฟนลิเวอร์พูลหรือว่าแฟนแมนยูแต่ว่าในกลุ่มเพื่อนผมอ่ะมันดันมีแฟนอาร์เซนอลอยู่ด้วย
อ
มันก็เลยยิ่งแบบว่า
ื ม
เราแพ้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เว้ย
ทำไมถึงต้องเป็นเชลซี
คือเราโตมาในช่วงที่ฟุตบอลช่วงนั้นน่าจะประมาณปี2004 2005มั้งครับ
อืม
ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคที่แบบ เสี่ยหมีเข้ามา take เชลซีใหม่ๆช่วงนั้นก็จะมีแบบซื้อแบบพวกนักเตะซื้ออะไรมาแล้วพอช่วงนั้นก็จะมีแบบแมนยูอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ดังๆเลยที่แบบพีคๆเลยช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าพอมีเชลซีขึ้นมามันมีทีมที่แบบพอที่แบบจะสู้แมนยูได้แล้วแบบด้วยความที่
อ่าอ่า อ่า อืมอืม อืมคือหมั่นไส้แมนยูว่างั้นตอนนั้น
คือแมนยูมันเก่งครับ
เออเออ
มันเก่งเก่งเกินครับตอนนั้นคือแบบมันเก่งจนแบบ
เออ เออก็ใช่แหละ
ไม่รู้จะเอาใครมาสู้ครับ
อ่
เออ
ก็เลยพอแบบเชลซีเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเรื่อยๆ
า
ตอนนั้นที่มูรินโญ่เข้ามามีอะไรเข้ามาอย่างนั้นใช่ไหมอ่าอ่า
แล้วก็ ใช่มูรินโญ่อะไรเข้ามาแล้วแบบแลมพาร์ดช่วงนั้นก็แบบเริ่มเพิ่งเริ่มเก่งช่วงนั้นก็เลย
อืมอืม
เลือกที่จะเชียร์เชลซีแล้วด้วยความแบบเป็นสีน้ำเงินด้วย อันนี้ก็ต้องย้อนไปก่อนเหมือนกันว่า
สีนี้สี
อ่าใช่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นแบบในแก๊ง Power Ranger หรือว่าอะไรเงี้ยครับขบวนการ5สีครับ
อืม
ผมจะไม่ชอบตัวสีแดง
เพราะว่า
ไม่รู้ครับ
เพราะมันคือแมนยูเหรอ
เพราะ
มันเก่งเกิน
มัน
มันตัวไหนเป็นสีแดง
เป็น
มันเท่เกินไปไม่
กับแมนยู
มันดูเก่งมั้งครับผมชอบ
ชอบ
คือมันเป็นหัวหน้าไปหน่อย
แบบ อ่าใช่ผมจะชอบ feel แบบ เพื่อนพระเอกหรือว่า
พระรอง
feel แบบสีดำสีน้ำเงินเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะเขาว่าเดี๋ยวกันนะ Power Ranger เนี่ยมันก็พระเอกหมดนะ
คือ
<laughs> มันเด่นมันเด่นมันน่าหวั่นไส้
สีแดงมันจะแบบมันจะมี ทุกเรื่องอะ
เข้าใจแล้ว ทำไมมึงต้องอยู่ตรงกลาง
อ่าใช่ประมาณนั้น
ใช่ไหมทำไมมึงไม่ให้สีน้ำเงินมาอยู่ตรงกลาง
อ่าใช่คือสีแดงมันจะต้องเด่นสุด
ถ้าสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางกูอาจจะไม่ชอบสีแดงก็ได้
อ่าใช่ครับ
โอ้ยเราเป็นคนที่ใจแตกเว้ยชอบมวยรอง
อ่าใช่ครับชอบแบบ อ่าไม่เน้นเก่งเน้นแบบ
เน้นเท่
เน้นอ่าเน้นเท่ครับ
อ๋อ
ใช่
นั่นแบบมีของอยู่ในข้างใน
ไม่ต้องนำก็ได้อยู่ข้างหลังแต่ว่าแบบ support ได้อะไรอย่างนี้
อ่าใช่ครับผม
อ่า
อ๋อเป็นคนแบบนี้เออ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 ดี
ใช่ก็เลยเชียร์เชลซีมาเลยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งความคิดไม่ค่อยเจอเด็กวัยรุ่นแบบนี้แบบคิดแบบนี้นะ
<laughs> ใช่ผมก็ว่าผมแปลกครับเพราะว่าเวลาผมถามเพื่อนๆอย่างเงี้ยตอนเด็กเวลาเล่นขบวนการห้าสีกันเพื่อนผมจะแย่งกันเป็นสีแดงแต่ว่าผมแบบไม่ต้องแย่งใครจะเป็นสีน้ำเงิน
ไม่แปลก ไม่แปลก เราเหมือน
สีดำหรือว่าสีเขียวอะไรพวกเนี้ยครับจะเป็นตัวรองๆชอบแบบนั้น
เราเหมือนกันลูกเราเหมือนกัน <laughs> ดูลอง
ครับรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ คือถ้าเกิดพูดถึงนักแสดงชายวัยรุ่นที่มาแรงที่สุดของยุคเนี่ย
อืม
มันมีแบบติดชื่อกลัฟมาแน่มันจะมีใครอ่ะขอโทษนะพี่เอ่ยชื่อหน่อยนะ
ครับ
บิวกินพีพีใช่ไหมฮะ
อาครับ
มิวนะมีไบร์ทวิน
ครับ
กราฟ คือประมาณเนี้ยคือไม่หนีนี้ประมาณ 6-7 คนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เป็นแบบบางคนก็จัดอันดับ5คนก็เป็น5เสือบางคนก็แบบ 7เสือแบบแต่มีชื่อกราฟอยู่ในนั้นด้วย
อาครับ อาครับ
รู้สึกไง
รู้สึกก็คงดีใจแหละครับเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่แสดงออกมาว่า ความพยายามเราตั้งแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ยเราสามารถทำออกมาแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเห็นศักยภาพในตัวเราในหลายๆอย่างซึ่งตอนแรกเราเริ่มมาจากศูนย์ด้วยเราเริ่มมาจากที่แบบไม่มีใครตามไม่มีแบบคนรู้จักจนแบบเราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆทำๆๆๆพยายามทำที่แบบพยายามเพิ่มความสามารถพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแบบพี่ๆหลายๆคนเขาก็
อืม
เห็นศักยภาพในตัวเราก็เริ่มมาติดตามติดตามติดตามเราเรื่อยๆจนทำให้สุดท้ายเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับด้วยครับผม
เหนื่อยไหมท้อไหมจากวันที่แบบ มันแบบคนอาจจะแบบมองว่าเราทำไม่ได้หรอกแล้ววันนี้คือแบบเราทำได้
ท้อไหมไม่ท้อครับผมไม่เคยรู้สึกท้อกับในเรื่องของการทำงานเลย
มีคนเคยว่าแล้วไหมในอดีต
มีครับมีเยอะครับ ช่วงแรกๆเรารู้สึกว่าเราก็โดนเยอะมากเหมือนกันนะครับกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้แต่ ด้วยความที่แบบเราเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วเราพยายาม ถ้ามีคอมเมนต์ที่แบบไม่ดีเกี่ยวกับตัวเราเงี้ยคอมเมนต์เกี่ยวกับเป็นด้านลบเงี้ยเราก็พยายามดูก่อนว่าไอ้ข้อความที่เขาบอกเนี่ยมันคือเรื่องจริงไหมเราทำแบบนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าศักยภาพเรามีตามที่เขาบอกหรือเปล่า
ส่วนใหญ่โดนอะไรที่เยอะๆ
ถ้าเป็นตอนแรกๆจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงครับ
อืม
ใช่ครับคือจะโดนเยอะมากเพราะว่า ผมก็เป็นคนที่ ร้องเพลงได้ไหมก็พอร้องได้แต่ถามว่าร้องเพราะไหมก็ไม่ได้ร้องเพราะขนาดนั้นเราก็พยายามแบบพัฒนา
อืม
อืม
ตัวเองมาเรื่อยๆแต่ว่าณตอนแรกๆเราก็ skill การร้องเพลงอาจจะยังเล็ก เด็กๆอยู่เราก็ร้องตามสไตล์ของเรานั่นแหละจนแบบก็มีแบบบางกลุ่มมาบอกว่าเออ
อืม
ร้องแบบนี้นี่ร้องเพลงเหรอหรืออะไรแบบเนี้ยครับ
อืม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 แต่วันนี้คือเราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรา
อืม
ใช่
ก็สามารถทำได้หลายๆอย่าง
ใช่จนตอนนี้เราก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วยเราก็ทำให้เขาเห็นว่า
อืม
เพลงเราก็สามารถทำได้แสดงเราก็สามารถทำได้นะ
อืมแต่ว่าไม่เคยโกรธอันนี้คือนิสัยเหมือนผมอย่างหนึ่งจริงๆได้เหม
อืม
ใช่ครับ
ือนพี่คือพี่เป็นคนแบบนี้คือตอนที่พี่มาทำข่าวใหม่ๆพี่ก็โดนแบบเนี้ย
ครับ
พี่ไม่รู้กัฟเคยได้ยินหรือเปล่าที่พี่เคยพูดเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ ครับ
มีคนจะค่อนแคะมาจากคนบันเทิงทำไม่ได้หรอก
อาใช่ครับ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือพี่ก็ไม่เคยโกรธนะ
ครับ
แต่พี่คิดในใจทับคิดในใจลึกๆว่าวันหนึ่งกูจะทำให้มึงเห็น
ใช่ครับ
กูจะทำให้มึงเห็นว่ากูทำได้คือพี่เชื่อว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย มันถ้าเกิดมัน มีความตั้งใจจริงๆอ่ะมันทำได้
จริงครับ
มันทำได้มันสามคนที่ไม่เคยเรียนทางด้านนี้หรือไม่เคยมีแววทางด้านนี้ ความฝึกฝนน่ะ คือต้องยอมรับอย่างอ่ะโอเคถ้าเกิดเราพูดถึงฟุตบอล
ครับ
เมสซี่คือคนที่แบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่โรนัลโดไม่ใช่โรนัลโดเกิดมาแล้วเขาใช้ความ
ใช่ พรแสวงครับ
อุตสาหะการฝึกปรือจนวันนี้เป็นโรนัลโด
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ครับ
คือว่ามันก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าคนเราต่อให้มันแบบอาจจะแบบไม่ได้เก่งมาก่อนแต่ว่าเขาถ้าเขาฝึกปรือเนี่ย
ใช่ครับ
มันสามารถที่จะผลักดันตัวเองได้
ใช่ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับผมรู้สึกว่าคนที่มีแบบพรแสวงอ่ะจะน่ากลัวกว่าคนมีพรสวรรค์เยอะเลยครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าคนมีพรสวรรค์เงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีพรสวรรค์แต่ว่าคุณไม่แบบ
ไม่ไฟ
ที่จะไม่พัฒนาตัวเองไม่นำพรสวรรค์ของคุณมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเงี้ยมันก็อยู่กับที่ครับแต่คนแบบมีพรแสวงเยอะอย่างที่พี่หนุ่มบอกครับถ้าเป็นอย่างโรนัลโดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเทียบกับนักเตะรุ่นเดียวกันเงี้ย
อืม
บางคนพรสวรรค์อาจจะแบบเก่งกว่าโรนัลโดเยอะเลยครับแต่ว่า
อืม
โรนัลโดเขามีพรแสวงที่แบบ มีความขยันมีอะไรมีความตั้งใจที่เยอะกว่าคนอื่นทำให้จนตอนนี้แบบ
ไฟเขามีไฟ
เขาก็แสดงให้ดูว่าแบบเขาก็ทำได้
โอเคก็ถือว่าคุยกันมาได้สักพักนึงแล้วเพราะใน YouTube ก็ไม่อยากจะทำอะไรยาวๆมากนะก็แบบสั้นๆได้คุยกันแล้ววันหลังได้คุยกันอีก
ครับ ได้
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามพี่ได้ยินข่าวมาล่าสุดคุณแม่สอนเรื่องการไหว้
อ๋อ <laughs> ใช่ครับ อันนี้จริงครับ
คือกราฟเนี่ยคุณผู้ชมผมทราบข้อมูลมาคือกราฟเนี่ยเป็นเด็กที่เขาจะต้องไหว้คนตลอดเวลาเจอใครต้องไหว้เจอ
อืม
เนี่ยผมมาผมสังเกตเลยเดินเข้ามาปุ๊บเขาจะอย่างนี้เลย
<laughs>
ต้องก้ม
ใช่ครับ
ถูกไหมคือธรรมดาธรรมดากราฟละสวัสดีครับพี่หนุ่มครับอย่างนี้ก็ได้ไงแต่นี่คุณต้อง
ใช่ครับ
ทำไม
น่ารัก
โดนคุณแม่ติมาครับผมเพราะว่าอ่ะก็เราก็เป็นเด็กที่แบบเจอพี่ผู้ใหญ่เราก็ไหว้เนี่ยแหละครับแต่ว่าอาจจะพอมาหลังๆเนี่ยเราเจอแบบพี่ๆหลายๆคนที่แบบเจอทีเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยครับเวลาเราสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับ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 
อืม อืม
ก้มแค่นี้
อืมไม่ได้แม่บอกไม่ได้
จนคุณแม่เขามาเห็นคลิปเขาก็เลยบอกว่าการไหว้อย่างเงี้ยมันคือการไหว้คนที่อายุเท่ากันหรือว่าการรับไหว้คนที่อายุน้อยกว่า
อืม
ถ้าเกิดเจอพี่ๆผู้ใหญ่อะให้เอามือขึ้นมาสูงๆแล้วก็ก้มหัวลงไป
สวัสดีครับ เมื่อกี้มาผมสังเกตเลยเข้ามาสวัสดีครับ
น่ารักจัง
<laughs>
โอ้โห ไม่ต้องก้มขนาดนั้นก็ได้มันยังคิดในใจอยู่เลยอ่ะ
น่ารัก
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเจอตากล้องเจอทีมไป ครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ใช่ครับ
คือพี่ว่าดีไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีเ
ครับ
น่ารัก
พราะว่าแม่กราฟสอนดีมากนะเพราะว่าเวลากราฟเข้ากองถ่ายหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ ใช่
ช่างไฟช่างอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่เนี่ยที่เขาทำงานกับเราคือ
ใช่ครับ
มันขาดคือทุกคนเป็นเหมือนฟันเฟืองเป็นเหมือนฟันเฟืองถ้าไม่มีเขาอะหน้าเราก็อาจจะไม่ได้ใสไม่ได้ไบรท์หรือไม่มีตากล้องก็อาจจะแบบไม่สามารถนำพาชีวิตเราออกไปได้
สำคัญหมด ใช่ครับ ใช่
คือทุกส่วนมีส่วนสำคัญหมดแล้วพี่ว่ากราฟอะคือรู้จักที่จะแบบ
จริงครับ
อยู่ในการที่แบบต้องอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยพี่อันนี้พี่ชื่นชมนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ชื่นชมอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายจริงๆ
ได้ครับ
รู้สึกยังไงกับสะพาน Gulf Kanawut
รู้สึกว้าวครับว้าวมากเลยครับผมตกใจครับเพราะว่าชีวิตหนึ่งเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีชื่อสะพานเป็นชื่อของตัวเองครับ
ตกใจไหม เออ
เลิศ
และ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นก่อนไหนลองเล่าให้พี่ฟังดิ
ออกทุกรายการสะพานนี้
คือมันสืบมาจากโปรเจกต์ที่แบบพี่ๆแฟนคลับ inter fan เขาอยากจะทำให้เราครับผมคือเหมือนกับว่าเป็นการทำการเพื่อการกุศลเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันเป็นสะพานข้ามชุมชนครับระหว่างชุมชนที่ประเทศเวียดนาม
อืม อืม
พอตอนแรกเหมือนกับเป็นสะพานเก่าๆใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปมาทำเขาเรียกอะไร
อืม
renovate ใหม่หรือว่าทำใหม่เหมือนทำใหม่ทำสะพานใหม่หมดเลยกลายเป็นสะพานแบบปูนที่แบบมีความแข็งแรงแล้วก็ดูมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ใช้ประโยชน์จริงๆเพราะว่ามันสามารถข้ามจากชุมชนหนึ่งไปอีกชุมชนหนึ่งได้ด้วยครับ
อืม อืมก็เลยเขาเลยตั้งชื่อกราฟ
ชื่อสะพาน Gulf Kanawut ครับ
รู้มาก่อนไหมหรือรู้ตอนที่เป็นข่าวเลย
คือรู้มาว่าจะมีโปรเจกต์ครับแล้วก็มาเห็นอีกทีเลยก็คือตอนที่สะพานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้โหมันเนอะ
ใช่ครับ
มันก็แบบว่าเป็นจุดหนึ่งซึ่งแบบทำให้เราแบบอิ่มเอมใจได้เหมือนกันเนอะ
ชื่นใจ
ใช่ครับ
เออ
คือพี่ๆแฟนคลับน่ารักมากครับ
ตอนนี้แฟนคลับมีกี่ประเทศละแม่แม่ทั้งหลาย
โหถ้าให้ไล่ผมว่าน่าจะไล่ไม่หมดครับ
คือแม่รอบโลกแล้วตอนนี้ทั้งโลก
<laughs> ก็เกือบทั้งโลกแล้วครับตอนนี้คิดว่านะครับ
คือ แล้วก็แม่จีนแม่ญี่ปุ่นแม่ไทยแม่เกาหลีแม่
ใช่ครับ
เวียดนามเยอะแยะมากอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้เอ่ย
ครับ
เห็นบอกทางฝั่งของยุโรปนี่ก็มีแล้ว
มีครับทางอเมริกาใต้เผลอๆก็มีด้วยครับเพราะว่าเราก็เห็นมีแบบพวกชิลีอาร์เจนตินาหรือว่าบราซิลอย่างนี้ก็มีครับ
อืมคือไปนอกเหนือจากสะพานที่เป็นชื่อครับมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบเขาให้เป็นของขวัญในความรู้สึกของเราที่ถือว่าเอ้ยสิ่งนี้มันแบบเราปลาบปลื้มกับสิ่งนี้มาก
อื ม เอาเป็นของพี่ๆแฟนคลับคนไทยแล้วกันครับผมที่ทำให้เราเป็นสนามฟุตบอลครับ
อ่า
ทำเพื่อ ให้เด็กที่เขาแบบไม่มีโอกาสที่จะได้
สนามฟุตบอลปันรัก
ทำณตรงนี้ครับผมได้มาใช้สนามฟุตบอลได้มีสนามฟุตบอลเตะครับผมมันมีสี่สนามครับที่เขาทำมีสนามบาสสนามบอลแล้วก็สนามเด็กเล่นมั้งครับแล้วก็สนามเปตอง
อืม
และชื่อแต่ละชื่อมีอะไรปันสุขปันอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืม อ๋อคือเหมือนการปันให้กัน อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าก็ถือว่านี่คือเป็นสิ่งที่แบบมีดาวดาวคือดาว
เออไม่เป็นไรลูก
มีครับก็จะมีพี่แฟนคลับก็ซื้อเป็นดาวบางทีก็เป็นดาว Gulf Kanawut อะไรอย่างนี้ก็มีครับ
อืมนะฮะโอ้โหก็ได้คุยกับกราฟเยอะมากเลยวันนี้นะ
ใช่ครับ
แต่อยู่ช่องสามอีกนานนะเล่นละครให้พี่บ้างได้ไหม
โอ้ได้ครับได้นะครับก็ติดต่อมาก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่ม
นะ
พี่หนุ่มนี่เหมือนพี่
ได้นะได้นะ
ได้ครับ
มิวนะ
แต่ตอนนี้กราฟคิวยาวไง
โอ้
ดิวกันกลางนี้เลย
นิดนึง
นิดนึงนะ <laughs> แต่งั้นต้องเผื่อไว้พี่บ้างนะเผื่อแบบ
มีนิดนึงครับ ได้ครับผม
วันไหนพี่
นี่ครับต้อง เห็นพี่เสื้อแดงตรงนั้นไหมครับ
ขอบ้างนะขอบ้างนะ
พี่เบส
หันมามองตรงพี่บ้างนะนี่ลูกชาย <laughs> นะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณพี่หนุ่มเหมือนกันครับ
เพราะว่าจริงๆก็จริงๆยังมีคำถามเยอะมากมายที่อยากจะถามแต่ว่า
ครับ
มันก็อาจจะถามไม่ได้ในตรงนี้นะเอาไว้คุยกันนอกรอบ
ครับ ได้ครับ
นะก็ขอให้ครับแบบว่าเป็นนักแสดงเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็คนรุ่นเก่าตัวนี้พี่เชื่อว่ากราฟคือเป็นเบอร์ต้นละเบอร์ต้นๆของเมือง
<laughs> คุยอะไรกันอะ
ขอบคุณมากครับ
ไทยละ นะครับแล้วก็เชื่อว่า เร็วเร็วเร็วนี้หลังจากที่ผลงานออกในช่อง3เชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้เข้ามาในตัวกราฟอีกเยอะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับและที่สำคัญรักษามาตรฐานตัวเองไว้แบบนี้เลยนะ
สาธุเลยค่ะพี่หนุ่ม
ได้ครับ
แบบเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ ใช้อะไรเนี่ยใช้สิ่งของก็คือใช้ให้มันเป็นอย่างนี้ถูกละ อันไหนที่มันยังไม่พังเราก็สามารถใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายครับอยากจะบอกฝากบอกแฟนคลับอะไรยังไงไหม
ขอบคุณกันแล้วกันครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ทำโปรเจกต์หรือว่าอะไรหลายๆอย่างแล้วคอย support กันมาตลอดเลยนะครับก็อยากจะให้ support กันอย่างนี้เป็นนานๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานต่างๆของผมด้วยนะครับทางช่อง3นะครับผมก็จะมีให้รับชมน่าจะช่วงประมาณต้นปีหน้านะครับเรื่องมัดหัวใจยายซุปตาครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามวันกรรชัยทอล์คด้วย
เอ้าเปลี่ยนเป็นต้นปีแล้วเหรอ
โอ้ยน่ารักตรงนี้เห็นไหมล่ะขอบคุณนะครับกราฟกำเนิดพลอยครับขอบคุณครับ
นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ Goose Cafe นะครับวันนี้นะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับอาหารอร่อยมากนะฮะแวะมาทานได้เลยอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ซอย1 นะครับแวะมานะครับEP
ครับ
หน้าจะเป็นใครติดตามนะครับก็จะไปคุยแบบนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นคุณโอ๊ตปราโมทย์ไปแล้วน้องกราฟไปแล้ว คิวหน้าอยากเป็นใครบอกเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวจะพยายามตามให้แล้วจะไปคุยให้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะไม่ได้โหดร้ายยืนยันนะครับว่าพี่ไม่ได้อำมหิต
<laughs> ใช่ครับตอนแรกแอบตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่หนุ่มจะถามอะไรบ้างครับผมแต่พอได้มานั่งคุยก็ชิลครับผมรายการนี้ไม่น่ากลัวครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าอยากน่ากลัวไปโหนกระแส
ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นต้องระวังครับ
แต่ที่อยากคุยนะในโหนกระแส
คุยเรื่องดีๆนะครับ
เรื่องดี
โอเคครับ
โอ๊ย
อยากคุยเรื่องที่ไม่มีใครรู้
อ่า
อ
เอ้
ได้
ยากคุยเรื่องที่
ย
มันเป็นแผลในใจของกัฟบ้าง
ได้ครับ
เอาไว้ขอเชิญนะ
แผลลึกครับมีแผลลึก
โอเคโอเคนะไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวจะเป็นประเด็นอีกขอบคุณ
อะไรอ่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับอีกที พี่ไม่มีสิ่งไหนให้พี่ขออนุญาตให้เสื้อแล้วกัน
โอ้โหได้ครับยินดีมากเลยครับพี่
โอ๊ย
อุ้ย
หนุ่ม
ได้เสื้ออุ้ยด้วย
ครับแล้วก็ข้างหลังเป็นโหนกระแสนี่
อ่า
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับนี่นะฮะ
โอ้เสื้ออุ้ย
ใส่ได้ไหมมันใหญ่ไปไหม
มี น่าจะพอดีนะครับไซส์ L
แต่สัก3 ครั้งเดี๋ยวมันจะขึ้นหดขึ้นมานิดนึง
อ่าได้ครับ
นี่นะฮะโอเคของแรของแรโอเคนะขอบคุณมากนะครับครับ
ของแรครับผม ครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะ น่ารักมาก น่ารักเหมือนเดิมยังไงอย่างนั้น ชื่นใจเนาะเวลามีคนชมลูกอ่ะมัน เราเป็นแฟนคลับตรงเนี้ย สิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยากเห็นก็คือเห็นเขาประสบความสำเร็จหนึ่งและ สิ่งต่อมาก็คืออยากได้ยินอยากเห็นคนอื่นๆชื่นชม แล้วกัฟก็เป็นอย่างนั้นอะกัฟมันน่ารักมันน่ารักทั้งนิสัยทั้งอะไร โดยเฉพาะอันนี้ก็คือเพิ่งรู้ว่าคุณแม่ จะคอยสกรีนแม่นูนนะคะ คอยสกรีนว่าเอ้ยเรื่องการไหว้แบบก้มหัวนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่ได้นะลูก คุณแม่ก็เลยแบบ พร่ำสอนวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็เฮ้ยครอบครัวนี้ดีจังเลยอะน่ารักมากเลยอะ <laughs> คือเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็พยายามถ่ายทอดพยายามสอนอะไรต่างๆ ที่มันแบบมารยาทต่างๆนะคะ ให้กับน้องกราฟเราเชื่อว่าพี่เกรซก็น่าจะไม่ต่างกันกับกราฟนะคะ น่าจะน่ารักทั้งคู่มารยาทดีทั้งคู่เลยเอ้ยบ้านนี้น่ารักมากๆจริงๆหวังว่า น้องกราฟนะคะจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ทั้ง เรื่องงานละครงานเพลง งาน อะไรต่างๆ งานแสดงอื่นๆ งานถ่ายแบบ ทุกงานขอให้น้องกราฟประสบความสำเร็จ แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนแฟนคลับทุกคนจะคอยให้กำลังใจน้องกราฟคอย support น้องกราฟอย่างนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆผลงานเลย แล้วก็ ขอให้กราฟน่ารักอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็รักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนความมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยน้องกราฟสิ่งนี้คือเสน่ห์ของกราฟมากๆเลยเป็นความ ธรรมดาที่แสนพิเศษประโยคเดิมนั่นแหละที่พูดก็คือมันก็คือเรื่องจริงอะประโยคเดิมที่เป็นการอธิบายในตัวกราฟได้มากที่สุดก็คือธรรมดาที่แสนพิเศษจริงๆนะคะสำหรับคนนี้น้อง Gulf Kanawut ปรบมือปรบมือ ภูมิใจมากๆเลยนะจ๊ะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ชวนน้องกลัฟมาออกวันกรรชัยทอล์คกับพวกเราในวันนี้ได้เห็นมุมมองน่ารักน่ารักของน้องกลัฟอีกเยอะเลยนะจ๊ะหวังว่า EP หน้ารอบหน้าพี่หนุ่มจะชวนมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามดูกันมาหวังว่าจะได้เห็นถึงความน่ารักของยายเด็กคนนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาอัพคลิปใหม่จะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเรียงหน้าทุกคนบ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย